อ่ะวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับหลังจากที่เราใช้นาฬิกา Mi Smart Band 6 มาเนี่ยหนึ่งเดือนเต็มๆเลยครับวันนี้ที่ถ่ายรีวิวคือวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับแล้วก็วันที่ใช้วันแรกก็คือวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนครับอันนี้บอกเลยนะครับหลังจากที่เราได้ใช้งานเนี่ยเราประทับใจเรื่องแบตเตอรี่ครับอันดับแรกคือแบตเตอรี่ใช้ได้ประมาณ สิบสี่ วันนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าเลยด้วยนะครับแล้วก็หน้าจอใหญ่ หนึ่งจุดห้าหก นิ้วนะครับและที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ก็คือใช้วัดเรื่องของความเข้มข้นออกซิเจนในเลือดก็คือ เอส พี โอ ทู นั่นเองนะครับซึ่งนาฬิการุ่นนี้ก็จะมีจุดเด่นเรื่องของหน้าจอที่ใหญ่นะครับการดูแลสุขภาพนะครับการวัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังแล้วกันว่านาฬิการุ่นนี้เนี่ยจากที่เราใช้งานเนี่ยเป็นยังไงครับ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับนาฬิกา Mi Smart Band 6 นะครับหลังจากที่เราได้ใช้งานมาหนึ่งเดือนเนี่ยก็ชอบเรื่องของหน้าจอนะครับคือหน้าจอเขาใหญ่นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ครับเราก็ใช้แอปนะครับในการใช้งานนะครับอย่างนี้นะครับปกติเราใช้งานเนี่ยก็คือมันจะเป็น Mi Fit นะครับแต่ว่าวันนี้เราลองใช้อีกแอปหนึ่งนะครับก็จะเป็นเสี่ยวมี่ Wear Life นะครับตัวนี้เนี่ยพอเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยก็เชื่อมกับนาฬิกานะครับซึ่งสามารถที่จะ ตั้งค่าหน้าปัดนาฬิกาได้หลายแบบนะครับนี่มันก็จะมีให้เราเลือกได้เยอะแยะเลยนะครับประมาณนี้นะฮะ ก็สามารถติดตั้งไปบนนาฬิกาได้นะครับ ซึ่งการใช้งานต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นการซิงก์กับนาฬิกานะครับหลักๆนาฬิกาใช้ในการ วัดค่าต่างๆนะครับแล้วก็ประมวลผลเบื้องต้นนะครับนาฬิกานะครับบนนาฬิกาดูได้เบื้องต้นนะครับส่วนการดูรายละเอียดเต็มๆเนี่ยจะดูได้บนแอปนะฮะอ่าอันนี้เราก็เข้าไปดูได้นะครับเรื่องของ step นะครับเรื่องของแคลอรี่นะครับ แล้วก็เรื่องของการนอนนะครับ อ่าแล้วก็การวัดอัตราการเต้นหัวใจรวมไปถึงเรื่องของการวัดความเครียดแล้วก็ออกซิเจนในเลือดนะครับก็คืออันนี้นะฮะอ่าตรงนี้ยังไม่มีค่าเพราะว่าเราเพิ่งมาใช้แอปตัวนี้นะครับแต่ก่อนหน้านี้เราใช้ตัวนี้ครับก็คือตัว Mi นะครับ Mi Fit นะครับซึ่ง Mi Fit เนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆที่ ตั้งค่ามาจากตัวนาฬิกานะครับก็จะมีค่าต่างๆให้เรา ได้เช็คดูนะครับไม่ไม่ว่าเป็นเรื่องของการนอนนะครับอันนี้นะครับเมื่อคืนเรานอนอยู่แปดชั่วโมงยี่สิบหกนาทีนะครับเขาก็จะให้ดูเพราะว่าอย่างนี้ครับเวลาเรานอนเนี่ยสมมติว่าเรานอนแปดชั่วโมงเนี่ยปรากฏว่าเราจะมีช่วงเวลาที่เราหลับลึกอยู่เนี่ย หนึ่งชั่วโมงยี่สิบสามนาทีนะครับแล้วก็มีแบบ light sleep นะครับสี่ชั่วโมงสามสิบเก้านาทีมี REM sleep นะครับสองชั่วโมงยี่สิบสี่นาทีแล้วก็มี awake ก็คือตื่นเนี่ยก็คือเหมือนกับเรานอนหลับไม่สนิทมีการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างเงี้ยฮะ ก็ยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับอ่าอันนี้จะเป็นเรื่องของ blood oxygen นะครับก็คือความเข้มข้นของค่าออกซิเจนในเลือดก็คือยังดีอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณเนี้ย แปดสิบเก้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะอยู่ช่วงประมาณนี้นะครับเขาบอกว่างี้ถ้าความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เนี่ยดีนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น แปดสิบเก้า ลงมาเนี่ยถึง แปดสิบ เนี่ยมันจะเริ่มขึ้นเหลืองละนะครับหลักๆให้มันเขียวอยู่นะครับ แต่ว่าจริงๆเขาบอกว่าส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณที่ แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ อ่าการวัดค่าต่างๆของของเครื่องตัวนี้นะฮะถามว่าถ้าเราจะเอามาใช้เป็นอุปกรณ์การแพทย์ อาจจะไม่ใช่สักทีเดียวตัวนี้จะเป็นตัวเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดตัวที่เป็นอุปกรณ์การแพทย์อะเราดูละมันประมาณ สองพันหกร้อย ครับก็ซื้ออย่างเช่นร้านยาฟาชิโน่อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าอันนี้เป็นการ วัดค่าเบื้องต้นนะครับบอกก่อนเพราะว่าวิธีการวัดค่าของตัวนี้มันก็คือจะเป็นไฟแบบนี้ครับ เนี่ยมีไฟที่วัดค่าแบบนี้ครับเวลาที่เราวัดนะครับอ่ะเรามาดูนะครับอย่างตรงนาฬิกาเนี่ย อ่านี่อันนี้นะครับ เราเลื่อนอ่าเวลาเลื่อนเนี่ยเราก็จะเลื่อนอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ย เลื่อนปัดนิ้วไปนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ปัดอย่างนี้นะฮะก็จะมีเมนูต่างๆนะครับแบบนี้เนี่ย อ่าเรามาดูที่ส่วนของ เอส พี โอ ทู นะฮะ นี่อ่ะ เวลาเราวัดนะครับเรากดปุ๊บนะครับแล้วเราก็อยู่นิ่งๆนะครับ อ่าอยู่นิ่งๆนะครับรอมันวัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัดกับการเต้นหัวใจด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จะวัดเรื่องของออกซิเจนในเลือดนะครับซึ่งก็จะให้แบบมือเราอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยอ่า นี่ครับมันประมาณนี้นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่าก็อ่าลองยังเรายังนิ่งอยู่นะฮะต้องนิ่งอยู่นะอันนี้มันจะมีรูปหัวใจคือเป็นการเต้นหัวใจด้วยนะ แล้วก็อันเนี้ยเราให้ให้เอาแบบว่า screen upward ก็คืออ่าให้นี่ไงเก้าสิบเก้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หัวใจเต้นเก้าสิบหกนะฮะอันนี้อัปเดตแล้วนะครับ นี่อ่ะทีนี้เรามาดูในแอปกันดีกว่านะครับในแอปเนี่ยเราลอง ดูสินี่คือการนับก้าวนะครับเรื่องของการนับก้าวนะฮะบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการอ่าล็อกดาวน์นะครับก็บอกตรงๆว่าคือมันล็อกดาวน์เนี่ยแหละฉะนั้นเนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะอยู่บ้านเต็มที่เดินมากสุดก็ไปแมคโครฮะไปซื้อกับข้าวอะไรประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้เนี่ยอ่านาฬิกาตอนนี้ถามว่าการใช้งานเนี่ยมันก็คือใช้นิ้วเลื่อนแบบนี้เนาะก็เตี้ยดีนะอ่ามันควบคุมเพลงได้นะแต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะฮะเนี่ย อ่าสิ่งที่ใช้ก็คือวัดการนอนนะครับแล้วก็ตั้งปลุกครับ อ่าใช้ตั้งปลุกได้ใช้วัดการนอนได้นะครับ แล้วก็สภาพอากาศนะครับนี่ตั้งปลุกเนี่ยเราสามารถกดตั้งปลุกได้นะครับสมมติว่าเราจะให้มันตั้งกี่โมงนะฮะเราก็กดตั้งไปได้ นะฮะ นี่ปุ๊บปุ๊บนี่ อ่ะ นี่ครับแล้วก็วันไหนบ้างนะครับนี่เราจะให้มันตั้งกี่โมงนะครับก็ได้หรือกดออกก็คือไม่เอานะครับแล้วก็เวลา back ก็ตวัดออกนะฮะ อีเวนต์อันนี้จะเป็นเรื่องของการหายใจนะครับนี่มันก็จะเป็นการวัดเรื่องของการหายใจเรานะครับอ่าแล้วก็ stress ก็คือวัดของความเครียดนะครับเราลองดูซิเขาบอกงี้ครับเขาบอกว่าเวลาที่เราใส่นาฬิกาเนี่ยเราต้องใส่นาฬิกาที่แบบว่าเออมัน มันพอดีอะฮะอันนี้เดี๋ยวถอดให้ดูทีหลังเนาะอ่านี่แต่ว่าจุดหนึ่งเนี่ยคือจุดตรงนี้นะครับคือผมอะส่วนตัวผมจะชอบนาฬิกาที่แบบว่าใส่ไอตัวเข็มเข้าไปอะเหมือนเข็มขัดอย่างเงี้ยเออแบบนี้ถามว่าใส่ได้ไหมมันก็ใส่จนชินแล้วล่ะเพียงแต่ว่าเออมันจะไม่สะดวกในการใส่มือเดียวครับพอใส่อย่างนี้ปุ๊บก็ต้องมาเลื่อนให้มันกระชับใช่ไหมแล้วกดเข้าไปแต่ถามว่ามันหลุดไหมมันไม่หลุดเลยนะเออมันดีมากๆเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยใช้นาฬิกาของ Lenovo สมัยแรกๆเลยปรากฏว่าไปห้างแล้วไปมือไปโดนประตูห้างอ่ะ หลุดเลยแต่อันนี้ไม่หลุดเลยนะครับดีๆมากเลยนะฮะอ่ะอันนี้นะครับมาดูต่อเนาะก็ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ อ่า ควบคุมเพลงนะครับนี่ก็คือจะเป็นเรื่องของ สภาพอากาศนะครับอ่าก็ปัดก็จะเป็นการควบคุมเพลงนั่นแหละนะฮะ อ่าอันนี้ workout นะครับก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายครับนี่ตอนนี้ยังไม่มีการ workout ใดๆนะครับอยู่บ้านนะฮะ อ่ะมาดูการ sleep นะครับที่เราบอกเมื่อกี้นะครับแต่ปรากฏว่ามันไม่ขึ้นนะ อ่ะมันจะกำหนดได้นะครับนี่แสดงผลในแต่ละวันได้นะครับคืออย่างที่ผมบอกแล้วว่าอ่าเบื้องต้นเราดูได้นะครับดูได้ใน ในแอป นะครับอันนี้ตัวตัวนี้จะดูเบื้องต้นนะครับแต่ว่าหลักๆดูดูในแอปนะฮะ ถามว่าข้อดีของเจ้าตัว Mi Band หก คืออะไรครับคือเรื่องของหน้าจอที่มันใหญ่ขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสังเกตได้ว่าปกติเนี่ยหน้าจอของตัว ตัว Smart Band นะครับมันจะมีขนาดประมาณนี้นะครับเล็กๆเนี่ยครับตัวนี้พอมันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้แบบว่าเรามองชัดเจนขึ้นนะครับเนี่ยดูอะไรชัดเจนมากขึ้นนะครับ ทีนี้แบตเตอรี่นะครับบอกเลยว่าตั้งแต่ใช้มาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนวันนี้วันที่สิบแปดกรกฎาคมเนี่ยชาร์จเป็นหนึ่ง สองรอบครับชาร์จไปสองรอบนะครับ ก็รู้สึกว่าเออแบตเตอรี่มันใช้งานได้นานอยู่นะครับก็ประมาณสักประมาณสิบ สิบวันนิดๆนะครับในต่อการใช้งานหนึ่งครั้งนะครับที่ เราเชื่อมต่อนาฬิกาเนี่ยให้มันแจ้งเตือนเราด้วยนะครับว่าเวลาเรา นั่งนานๆนะครับนั่งทำงานที่บ้าน work from home เนี่ย อยากจะให้เราลุกขึ้นขยับเขยื้อนร่างกายบ้างนะครับเพื่อให้เราไม่แบบนั่งนานจนเกินไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ work out ต่างๆที่เราดูบนแอปนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะเราสามารถดู เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่แอปได้ด้วยนะครับตัวนี้เราก็กด ให้มัน sync กันได้นะครับ ถ้ามันไม่ sync กันนะครับมากดกดมา sync ตรงนี้นะครับในแอป Xiaomi Wear Lite นะครับนี่ ก็ปล่อยมัน sync กันไปนะครับนี่บนหน้าจอนี่ นี่ ปุ๊บนี่อันนี้ก็ปล่อยมัน sync ไปนะครับอันนี้ sync เสร็จแล้วนะครับมาดูดีกว่าเนาะ อ่า blood oxygen ขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อกี้ที่เราเปิดมาดูเนาะนี่ไง อ่าจะอยู่ที่มันเก้าสิบห้านะครับเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยเก้าสิบห้านะฮะอ่าเราก็สามารถที่จะใช้งานได้สมมุติว่าเรามีนาฬิกาหลายหลายเรือนนะครับนี่ก็สามารถ switch device ได้นะครับ Daily Summary ก็สามารถที่จะกำหนดได้นี่ไง Average เก้าสิบห้านะครับสูงสุดเท่านี้ต่ำสุดเท่านี้คือเราสามารถดูของแต่ละวันได้นะครับอ่ามาดูเรื่องการนอนดีกว่าครับเมื่อกี้ที่เราคุยค้างกันไว้เนาะอ่าก็คืออ่าหายไป sleep อ่า sleep ไม่ขึ้นอ่าไม่เป็นไร อ่าตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ใช้ tracking นะฮะ อ่าตัวนี้ให้ดู พอเข้ามาปุ๊บนะครับก็ ปัดมาปุ๊บนะครับแล้วก็เลื่อนไปนะครับ นี่ sleep นะครับอ่า เอส พี โอ ทู นี่ครับอันนี้นะฮะ ให้มันวัดค่าเรานะครับนี่ อันนี้เขาบอกว่าเป็นแบบว่าการวัดค่าอ่า activity ของเรานะครับในแต่ละวันเนาะอ่ะตอนนี้เรามารู้จักค่าพายกันนะฮะค่าพายคือเป็นค่าในการออกกำลังกายครับก็คือเรื่องของการดูเรื่องสภาพร่างกายเรานะครับกิจกรรมนะครับอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยคำนวณออกเป็นค่าพายสกอร์ครับซึ่งคะแนนเนี้ยจะเป็นคะแนนที่แบบสะสมต่อเนื่องเป็นเวลาเจ็ดวันนะครับการตั้งเป้าหมายของเราเนี่ยในช่วงเจ็ดวันเนี่ยจะต้องทำคะแนนได้ร้อยคะแนนเลยนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นการ challenge ตัวเองเหมือนกันนะว่าเวลาเราจะ ออกกำลังกายหรือว่าทำอะไรก็ตามที่ให้เราได้คะแนนได้ใกล้เต็มร้อยนะครับก็คือจะได้คะแนนนะครับคือเขาบอกว่าจะให้เรารักษาระดับคะแนนนี้ไว้นะครับยิ่งคะแนนใกล้เต็มร้อยเท่าไหร่โอกาสในการได้คะแนนก็จะยากขึ้นนะฮะอันนี้มาจาก เว็บของ Mi นะครับก็จะเป็นเรื่องของ ข้อมูลต่างๆนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว Mi Band ห้านะครับแต่ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับก็หลักๆค่าตัวนี้เนี่ยก็เอาไว้เช็คเรื่องของสภาพร่างกายเรานะครับแต่ว่าในช่วงที่เรา ซีเรียสกับการ วัดค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเรา วิตกกังวลเรื่องของโควิดนะครับก็อยากจะแนะนำให้ใช้ตัวที่เป็นตัววัดออกซิเจนในเลือดที่เป็นปลายนิ้วอะครับ แบบนั้นน่ะ สองพันหกร้อย นะครับแต่ว่าตอนนี้ของหายากมากเลยนะฮะอันนี้จะเป็นตัวเบื้องต้นมากกว่านะครับที่เรามองที่การวัดตัวค่านะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดเราวัดค่าแล้วค่ามัน น้อย อันนี้เราอาจจะใช้เป็นตัวบ่งชี้ได้ว่าเออเราเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าควรจะ ใช้ตัวที่เป็นปลายนิ้วมากกว่า นะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าญาติเอามาให้ใช้นะครับเบื้องต้นเพื่อวัดก็พอใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในการดูแลของแพทย์เนี่ยก็น่าจะต้องใช้ตัวที่เป็นตัวหนีบปลายนิ้วแล้วล่ะนะครับแนะนำใช้ตัวที่เป็นแบบอุปกรณ์การแพทย์ดีกว่านะครับเพราะตัวที่เป็นแบบ Lazada Shopee ที่เป็นของจีนอ่ะอันนี้เราไม่แน่ใจว่าค่ามันจะมันจะแม่นยำแค่ไหนนะครับอีกอย่างมันเป็นเรื่องของ สุขภาพร่างกายเราที่ซีเรียสด้วยเนาะอ่าก็เอาเป็นว่านะครับตัวนี้นะครับนาฬิกา อ่า Mi นาฬิกา Mi Smart Band 6เนี่ยเป็นนาฬิกาที่ผมชอบนะก็คือจุดเด่นเรื่องของแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนะครับสิบกว่าวันนะครับแล้วก็สามารถวัดการนอนสามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับสามารถวัด เรื่องของค่าออกซิเจนในเลือดได้นะครับอันนี้ก็จะตั้งค่าต่างๆได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ใช้งานได้สะดวกเลยนะครับแล้วก็การใช้งานนะครับอันนี้ปิดท้ายด้วยนะฮะอันนี้เป็นเรื่องความ ความรู้สึกส่วนตัวดีกว่านะครับว่าเวลาเราใช้งานนะครับถ้าเป็นแบบเนี้ย เนี่ยเป็นตัวเนี้ย เนี่ยครับเนี่ยเวลาเราใช้งานใช่ไหมครับมันเปิดให้ดูนะอ่ะอ่ะดูเห็นไหมมือมันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้คันนะคือเราก็ใส่พอดีนั่นแหละนะครับอ่าแต่ว่าเวลาเราใช้เนี่ยเราใส่อย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าเราเวลาจะเราจะใส่เราจะต้อง อย่างนี้ สังเกตไหมครับ อ่าถ้าใส่มือเดียวต้องทำอย่างนี้ แล้วก็ต้องปึ๊บเข้าไป นะครับ อ่าพอได้ปุ๊บเนี่ยอ่าใส่มือเดียวทำไง นะครับปึ๊บปึ๊บดันเข้าไปให้สุด ดันดันเข้าไปดันเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ อ่าเลือกรูนะครับกดนะครับกดปึ๊บ นี่ฮะนี่กดละเรียบร้อยนะครับนี่คือใส่เรียบร้อยละนี่ นะฮะอ่าก็จะบอกบอกประมาณว่าตัวนี้มันก็เอ่อคิดว่าการใช้งานอะไรต่างๆถือว่าดีแต่ว่าการใส่เนี่ยเฉพาะตอนใส่นะมันจะรู้สึกว่ามันยากนิดนึงนะครับ ยิ่งถ้าใครใช้แบบใส่ เสื้อแขนยาวอ่ะที่เป็นเสื้อเชิ้ตอ่ะมันก็จะใส่ยากขึ้นนะครับอันนี้เราไม่ได้ใส่แขนยาวมันก็โอเคแหละ นะครับอ่ะอันนี้ แกะออกมานะครับอ่ะ ก็เรื่องของการชาร์จแบตนะครับก็เป็นตัวที่ อ่าแปะเข้าไปเป็นแม่เหล็กนะครับเพื่อชาร์จตรงนี้นะครับก็โอเคนะชาร์จไวดีนะครับถือว่าดีแหละเอ่อตัวนาฬิกาต่างๆถือว่าดีแล้วก็เราใส่นอนก็ใช้ได้นะครับโดยรวมโอเคแหละครับเออแล้วก็ด้วยราคาที่มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับถ้าบางดีลก็จะเหลือแค่มาเก้าร้อยเก้าสิบอะไรแบบเนี้ยครับก็โอเคแหละนะครับแล้วก็หน้าปงหน้าปัดอะไรก็มีให้เราเลือกใช้งานได้ดีนะครับ อ่า ถือว่าโอเคสำหรับตัวนี้นะครับ Mi Smart Band 6นะครับก็ขอบคุณทาง Xiaomi นะครับที่ support นาฬิกาตัวนี้ให้ด้วยเนาะก็ปิดท้ายกันนะครับสำหรับนาฬิกา Mi Smart Band 6นะครับเพราะว่าทำไมผมถึงซีเรียสเรื่องของการนอนเพราะว่าเรื่องของการนอนเนี่ยผมเคยทำ sleep test มาครับคือก่อนหน้านี้ผมเคยนอนกรนนะครับแล้ว มันก็ไปศึกษาไปศึกษามาก็จะมีคำว่าการหยุดหายใจขณะหลับนะครับนั่นหมายความว่าในการนอนหนึ่งครั้งสมมติเรานอนแปดชั่วโมงเราไม่ได้นอนหลับแปดชั่วโมงนะฮะมันจะมีช่วงของการหลับลึกหลับตื้นนะครับซึ่งจะมีผลกับตอนเช้าเวลาเราตื่นมาแล้วเราไม่สดชื่นเราเวียนหัวเรารู้สึกร่างกายไม่เฟรชอย่างเงี้ยฮะเนื่องจากตรงเนี้ยมันก็คือเป็นเพราะว่าเราอ่ะ นอน จำนวนชั่วโมงมันพอแหละอาจจะแปดชั่วโมงนอนพอแต่เอาจริงๆเรานอนหลับสนิทอ่ะน้อยมากๆเลยนะครับส่วนใหญ่ผมมานอนประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะฮะเต็มที่ได้เจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงได้ดีใจแล้วฮะเพียงแต่ว่าขอให้ดูว่าตื่นมาปุ๊บเราสดชื่นหรือเปล่านะครับแล้วเราอ่ะมีค่าของการนอนนะฮะว่าเวลาเรานอนเนี่ยเรานอนแล้วรู้สึกว่ามัน ตื่นมาไม่สดชื่นหรือเปล่านะครับเราก็ลองไปดูดูว่าเรื่องของการนอนหลับสนิทเป็นยังไงนะครับแล้วก็อย่างที่หลายๆคนเขาแนะนำไว้แล้วคุณหมออะไรต่างๆแนะนำไว้ก็คือว่าก่อนนอนอย่าใช้สมาร์ทโฟนนะครับอ่าอันนี้เราก็ยอมรับว่าเราก็เลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับแต่ว่าอ่ามันจะมีผลทางการนอนจริงๆในการนอนหลับให้สนิทนะฮะอ่าตอนนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับนาฬิกาอย่างเงี้ยอ่าตัวเนี้ยมันจะเรียกว่า smart band นะครับถ้า smart watch มันก็จะทำอะไรได้มากขึ้นนะครับตัวนี้เนี่ย smart band เนี่ยก็จะเป็นนาฬิกาที่ ติดตั้งแอปเพิ่มไม่ได้นะครับไม่เหมือน smart watch ที่แบบ ลงแอปเพิ่มได้อย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเนี้ยก็จะเป็น band ที่ ใส่เพื่อที่จะ บันทึกค่าต่างๆนะครับแล้วก็ไปประมวลผลบนแอปนะฮะ อ่าซึ่งแอปตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแหละใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ อ่าเราก็เลยมองว่าเออการใช้พวกนี้เป็นตัวที่ช่วย ให้เราสังเกตอาการเบื้องต้นนะครับใช้คำนี้นะครับสังเกตอาการเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าความอิ่มตัวออกซิเจนในเลือดเรื่องของการเต้นหัวใจซึ่ง ถ้าเกิดว่ามันผิดปกตินะครับเราสามารถเอาค่าตัวนี้ไปปรึกษาคุณหมอได้ซึ่ง ในตอนที่เราเจอคุณหมอเนี่ยก็จะเป็นการตรวจที่มีอุปกรณ์เครื่องมือที่ แม่นยำนะครับมีความมืออาชีพหรือว่าเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เชื่อถือได้มากกว่านี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็เลย บอกว่านาฬิกาทุกอันนะครับใช้เพื่อที่จะ ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับถามว่าดีไหมดีเอ่อไม่ได้บอกว่าไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะดีเลยเพียงแต่ว่าถ้าจะเชื่อถือเรื่องของการแพทย์เนี่ยสุดท้ายเอาค่านาฬิกาตัวนี้ไปให้คุณหมอดูนะครับแล้วคุณหมอก็เช็คอีกรอบหนึ่งนะฮะอันนี้ก็จะได้ผลที่แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับอ่าไม่อยากให้ไปยึดติดที่ตัวนาฬิกาว่าเอ้ยนาฬิกามันแม่นยำนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยการวัดการการเต้นหัวใจเนี่ยสุดท้ายถ้าเป็นแบบคาดหน้าอกเนี่ยมันก็จะ แม่นยำกว่าเราใช้ข้อมืออยู่แล้วนะครับหรือแม้กระทั่งการ ตรวจความเข้มข้นออกซิเจนในเลือดเนี่ยทำไมเขาถึงทั้งใช้ปลายนิ้วนะครับ ต้องหนีบปลายนิ้วเนี่ยอ่าเพราะว่าเราใช้ตรงนี้มันก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็จะไม่เท่ากับปลายนิ้วนะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับในราคาที่อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าหาดีลดีๆนะครับ ก็จะเหลืออยู่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ คุ้มมากๆเลยใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ นี่ เรา ถอดออกมาได้นะครับ ถอดออกมาได้นะครับ ใช้งานได้นะครับ เนี่ยถอดออกมาได้ แต่ข้อดีคือว่าเวลาถอดออกมา เราไม่ต้องถอดออกมาชาร์จละ เราชาร์จไม่ต้องถอดมาชาร์จนะครับ อ่า สามารถใช้งานได้โอเคเลยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่า เป็นกรณีที่ว่าเราล้างนะครับ เราล้างแล้วเราก็ อ่า เอามาผึ่งให้แห้งประมาณนี้มากกว่า เราถึงจะเอาออกมานะครับ อ่า โดยรวมใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ สั่งให้มือถือเนี่ยถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ถ้ามีอะไรที่ สงสัยหรืออยากสอบถามก็คุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ yokekungworld ลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็กดไลค์และกดแชร์ด้วยถ้าเกิดเราชอบคลิปนี้นะครับ และคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เล่าหลังจากที่เราใช้งานครบหนึ่งเดือนครับ อาจจะออกรีวิวช้าคนอื่นแต่เราเรียกว่าเป็นประสบการณ์ในการใช้งานดีกว่านะฮะ โอเค ไปแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ